ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับครับมื้อนี้แอดเดินทางมา ตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับแอดบ่ได้มาตามโดนแล้วนะครับ ครับเพราะว่าลาวพัฒนานะครับของแอดนะครับ มันบ่เข้ามา7งวดแล้วก็เลยมาตามเลขเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเลขของปู่ ครับก็บ่ถือว่าไกลนะครับแต่ว่าแอดบ่มีเวลามาหาปู่นะครับเพิ่งจะมีเวลา โอ้ปู่ใหญ่ ได้ 70-80% เนาะพี่น้อง FC ครับองค์ปู่ใหญ่เพิ่นสร้างอยู่ วัดปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับแอดจะพาเขาไปหาปู่นำกันเนาะไปกราบนมัสการปู่แล้วก็ขอแนวทาง ลาวพัฒนานำปู่นะครับพี่น้อง FC ครับสิเว้าหยังสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะครับเนาะรถ ของแอดเนาะครับเนาะ มันฮ้องครับพี่น้อง FC แอดก็มาซื้อแต่ รัฐบาลไทยนะครับงวดที่มันออกหาเก่าเนาะครับพี่น้อง FC ครับ มาออกน้ำก้นอีก92นะครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC แอด ก็บ่ได้ตามนะครับเสียดายครับอยู่เพราะว่ารถ ตั้งแต่อยู่นำแอดมานี่บ่เคยฮ้องให้ได้ยินปานนี้จักเทื่อเนาะครับเนาะเพราะว่ายามคืน เวลากลางคืนช่วงดึกนะครับรถอยู่ดีก็ฮ้องขึ้นแล้วก็ เวลากลางวันมื้อหวย รัฐบาลไทยออก ก็ฮ้องขึ้นอีกนะครับพี่น้องที่ตอนเที่ยงแอด หาแล่นหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มีนะครับเบิดนะครับพี่น้องที่เลยบ่มีโอกาส ได้โชคเลยนะครับ ครับรอบนี้นะครับ <coughs> ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับขอไปหาปู่นำกันเนาะ ลาวพัฒนานะครับพี่น้องที่ ครับปู่นมัสการครับ
อ้าวเจริญพรเป็นจังได บ่เห็นโดน
โอ้บ่ได้มาโดนหรอกปู่ ครับข้ายากเวียกยากงาน มื้อนี้ก็เลยมาตามนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสอีกอยู่ มื้ออื่นเนาะปู่เนาะ
อืม
ลาว ครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเข้ามาหาปู่ มาขอแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC
บ่ได้มาเบิ่งทางก็ได้ส่งเอา
ติดตามทางช่องของปู่ก็ได้เด้อพี่น้อง FC
อืม
ครับช่องของปู่ชื่อช่องตาขุนพารวยนะครับพี่น้อง ครับช่อง YouTube ปู่ก็เฮ็ด YouTube คือกันนะครับเนาะแนวทางผู้ใด นั่นก็ฝากพี่น้อง FC เข้าไป ติดตามนำปู่ก็ได้นะครับ
เจริญ
ครับปู่สิลงส่วนมากมื้อใดของปู่จ่อมือบ่
ลังเทียบแล้วแต่โอกาสของมันมันยากมันง่ายไหม
ครับ
ส่วนมากก็สิลงจ่อมือเทียก็ลง
เอาพี่น้องเขาติดตามไว้นะครับเพื่อบางที่แอปบ่ได้มาตามก็เข้าไปเบิ่งอยู่ใน
ลังเทียก็ลงไว้ลังเทียก็
ช่องของปู่นะครับเนาะ
มัน แล้วแต่เวลามันนะมันสิมาจ่อมาจันลังเทียมันก็
ครับ
เวลาว่ามีก็บ่ได้ลงไปงานนั้นงานนี้ก็ค่าค่ะ
ครับ
ไปลงจ่อๆมันก็มี เดี๋ยวมือสุดท้ายก็มีมือออกเลขออกเลยก็มีลังเทียก็ลงจังซั่น
ครับปู่ เอาพี่น้อง FC มาเบิ่งแนวทางของปู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนได้ถึง สามตัวผลได้เดี๋ยวก่อน
ฮะสามตัว
ได้แตกได้สามตัว
แตกสามตัวบ่ปู่
บ่แม่นแตกมันของปูเป็น สอง เป็น2 2 9 6
โอ้มันเป็น
มันออก692
โอ้มันอันแตกเลขโต๊ด
เด็กตัวแต่ว่า
ครับสามตัวโต๊ด
สองตัว96เลยดิวิ่ง96 กลมๆเลยออก96 กลมๆเลย
โอ้ ว่างวดที่แล้วบ่ปู่
งวดที่ผ่านมา
ครับผมเบิ่งอยู่ในคลิปของปู่อยู่ครับยินว่าเลขเขาก็เลย
ออก 96
อยากมาเอาหม่องแม่นๆให้พี่น้อง FC ปู่
ลาวพัฒนาเดี๋ยวเบิ่งอยู่ในเคียง เอาเลยเนาะ
ครับปู่
เอาเลขเคียงบ่เพิ่งบ่
เอาปู่
เอาจับคู่ไปเลยติ
ครับครับเอาอยู่ปู่เลขเคียง
ให้ข้าเสียคนในนั้นนะ
ครับ
เสียคนจับเอาเองเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนา
ลายมือของปู่เลยเด้อพี่น้อง FC
ก็มาลงคงเคียงหน่อย
ครับ
ก็เขามาสองงวดว่าขันวิ่งมันก็เขาอยู่ตลอดอยู่ขันวิ่ง
ปู่รัฐบาลไทยของปู่นี่มีโค้งสุดท้ายบ่
มี
โค้งสุดท้ายบ่ปู่
เอาเบิ่งตองวดเอาโลดก็ได้ อยู่ในหัน
แต่ว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ปู่
บ่เปลี่ยน
โอ้
ไม่เปลี่ยนว่านั่น เอาลงไปแล้วสองชุดก็คือสองชุดนั่นล่ะ
ครับ
นะบ่เอาลงหลายชุดดิ วันที่14เนาะ
ครับ14 ตุลา
14 ตุลา บ่ลงหลายเลขไทยมันอันหลายคน ที่ มีแต่เลขอันมีแต่เลขลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้หายาก คนเอานี้จากหมด4 ตุลา2 5
โอ้ยืมไม้กวาดแหน่เด้อจ้า
เอา7 เลขเคียงเลขวินเดอร์พี่น้องเด้อบนล่าง ไอเทียมจะไปจับเอาเอง
ครับ
นี่ หมดนี่มีหลายตัวอยู่0 1 3 1 3 0 1 3 5 6 5 6 7 9 5 6 7 9 วิ่ง โอ้ยคือเป็นจังสี่เขียนคำว่าวิ่งเอารถเนาะ
ครับบ่เป็นหยังปู่
เอาไปติดกันอยู่
อ่านออกอยู่ครับ ครับครับบ่เป็นหยังชัดเจนอยู่
วิ่ง ส่วนมากเลขวิ่งปูมันจะเป็นตัวกอดข้อกันเด้อคันลางเทียก็มีตัวเดียวก็มีดอกว่า
ครับ
หมดบางหนึ่งหันวิ่งเก้าวิ่งหกกอดกันเลยกอดกันระวมเลยวิ่งเก้าหก วิ่งเก้าวิ่งสาม ไอ้วิ่งหกวิ่งสาม มาหลุดใช้กันก็ได้เป็นคู่กันน้ำเด้อ
ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นคู่หลุด6 3เด่นหก
ครับ
ล่องตัวสาม เด่นหกล่องสาม จับคู่ โอ้ยตัวแดงแล้ว <laughs> ผิดแล้ว
ปากกาน้ำเงินปู่
0 5 0 5 0 7 0 5 0 7 16พอเห็นมาว่ามันเอาออกอากาศอยู่ใช่ไหม
บ่ปู่
2 2 0
ลางเที่ยปู่ก็ลงค่ำครับลงค่ำก็เลย
มันบ่มีเวลาไปลังเทื่อ
พอกระเทือนปู่ พอกระเทือนก็เลยบ่ลงครับ
ติดไปหันไปนี่มันก็ บัดนี้ที่พยายามเอาลงไว้ๆอยู่ มันติดงานหลายเที่ยมัน
ครับ
ลางเที่ยมันก็มาต่ำลางเที่ยก็บ่มีเวลาคำนวณ
ถือกิจนิมนต์ที่ปู่
2063 63 69 69มีอยู่เจ็ดคู่คนเด้อพี่น้องมันเลขมันมาเจ็ดจังมันมาจังสี่ มันเลยบ่ตัดนั่นนะ
ครับ
เอาเขาไปเต็มๆแล้วเนาะ
ครับปู่90
มีเจ็ดคู่ วันนี้ก็เลขสามตัวนี่สำคัญอยู่เด้อให้หมุนเอาเด้อ
ครับปู่
บ่ได้สิบ่เอาลงหมดนั่นนะ
ครับปู่
เลขสามตัวให้ FC หมุนหกประตูเอาเด้อ
ครับ
มันหลายคันเอาลงหมดก็ได้เวลาเขียน
ครับพี่น้อง FC เข้าใจอยู่ดอกปู่
ให้หมุนเอา0 6 3
063ที่ปู่
นั่น
แต่ว่าคู่นี้บ่ปู่เวียนกัน สลับกันแม่นคู่นี้บ่
ให้หมุนเอาเลยหมุนหกประตูเลย
ครับครับ
คู่นี้ละ คู่ได้คู่กลมมันให้หมุนเอา
โอ้ ครับครับ
ให้หมุนเอา สองคู่มันสิเอาลงสองคู่เพราะว่ามันเป็นเลขหกประตูนะ
โอ้ครับ
คันปูเอาลงหมดมันจะเป็นหกสุดมันสิหลายคนมันบ่
แม่นมันสิหลายมันสินั่นปู่
ให้เสียลง
พี่น้อง FC เข้าใจอยู่ดอก
เอาลงสองสุดก็หมุนเอาหมุนเอาหมดโลดนั่นนะ
ครับ
หมุนเอา อันนี้ก็เอาลงสามสุดว่ามันสองสุด
ครับ
ให้หมุนเอาอยากหมุนก็หมุนบ่อยากหมุนก็ตดเอาเลยนั่นนะ
ครับ
0 6 0 7ลงสามสุดมันลง สาม 3 7 6เอาเลขสี่ตัววะ
เอาอยู่ปู่
เอาสี่ตัวแล้วเนาะ
ครับ
คันเอาเงินแสนทีเดียวเลย
<laughs>
เขามา
เดี๋ยวพี่น้อง FC อยากเบิ่งว่าเลขหลักบนหลักล่างนะปู่เลข4ตัว
บางหนึ่งเลขสี่ตัวถึกสองตัวเขาได้อยู่ดีเขาโทรเขามาบอกเนาะ
อืม
มันเขาสองตัวอยู่ สี่ตัว เขาก็ได้อยู่บางหนึ่ง 2 0 7 2 0 2 0 6 3
ครับ แสดงว่า20นี่ มีโอกาสเป็นลางบ่ปู
คำมันสิฟันลาง ฟันลางฟันลาง
ครับ
ฟันลางก็ได้20
ครับ
ฟันลางเลขก็ได้
ครับเลขสี่ตัวพี่น้อง FC เข้าใจอยู่แล้วล่ะปูถ้าคือจังปูจับให้2007 2063นี่ก็ต้อง
บัดนี้ก็สามโตก็ ตัวฟันสิไข่สองคู่เด้อ
ครับ
ให้สองคู่เก่ง สองคู่เก่ง สองคู่นี่เก่ง
ครับปู
สองคู่นี่เก่งตัวนี้มาเป็นตัวสำรองนี่
ครับ
ให้หมุนเอาทั้งโตสุโตนั่นล่ะ
ครับ เอาปูเซโลโก้ของปูได้ปู
บัดนี้ก็ ปู่ขุนก็ได้ปู่เดชก็ได้ปู่เดชอยู่ในไลน์
ครับ
ลงในเลขไลน์มันสื่อวางสัน
ครับเอาปูคุณล่ะ
บ้านี่ กลมสองตัวเด้อ
ครับ
สมมติเป็นร่องเด้อกันบ่ขีด นี่หนึ่งกลม
โอ้07
นี่หนึ่งกลม
ครับ63
เมื่อนี้ก็เป็นร่องไปนี่
ครับ
มันมาเขามันเขามาวิ่นเจ็ดตัวมันก็เลยไปหลายคู่
ครับ
ธรรมดาขันก็วิ่นหกตัวมันก็จะมีอยู่หกคู่มันว่า
ครับปู
บัดนี้มันมาจังจีแม่ก็เลยได้เอาเขาหมดเลยเอาพี่น้องเอาไปเบิ้ง
อ่ะบันพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวจะบรรยายพี่น้องเขาฟังนะครับ ครับรอบนี้ครับเลขติดเลขวินนะครับของปูนะครับมีอยู่7ตัวนะครับพี่น้องที่0 1 3 5 6 7 9นะครับ
ขันวิ่นก็ให้วิ่นสองตัวนำเลยอย่าวิ่นแต่สามตัว
ครับ ส่วน
ผู้วิ่น
เลขวิ่งนะครับวิ่ง6กับ3นะครับพี่น้องที่ปูให้เน้นก็คือเลข6นะครับ ชุดจับคู่06 07 16นะครับ20 63 69แล้วก็90ครับพี่น้องที่ส่วนเลข3ตัวก็0 6 3 0 0 6 3 6 0 7นะครับแล้วก็376ครับพี่น้อง ครับเลข4ตัว2007 2063ครับพี่น้องที่ เอาให้แตกให้ปังอีกเด้อปู ครับรอบนี้ <coughs> โอ้หกเก่ายังติดมาให้เก่าเนาะปูเนาะ
มันมาอยู่ดิ
ครับ
มัน
มีโอกาสเด้อลาวพัฒนาพี่น้อง
อาจเล่าพัฒนานี่มันมาตัวเก่าอยู่ดิ
ครับระวังให้ดีหกเก้านะครับแต่ว่าตัวเน้นของปู
ยืน
เน้นแห้งที่สุดก็คือตัวนี้เห็นบ่ปู่
แม่น
63เด้อพี่น้อง
ตัว 07ก็เป็นตัวรองตัวเคียงมา
FC ครับ 63เน้นๆเลยนะครับ
เลขขึ้นอยู่บนมันมีสองคู่นั่นล่ะ
ครับเอาพี่น้อง
กลมให้เขาเจ้าอีกก็ได้20นั่นล่างให้เขาเจ้าอีกนั่น
เอากลมอยู่บ่ปู่
ฟันให้เขาเจ้าเลยกลมเอาให้เขาเจ้ารถ
เอาลางเด้อพี่น้อง FC ปู่ว่าให้
เป็นล่าง 20
วงกลมเลขลาง20นะครับพี่น้อง
เป็นล่างนั่นคิดว่าล่างนั่น
ครับตัวเน้นคักๆก็คือ63กับ20แล้วก็07
ตัวนี้สำรองนี่
ครับตัวสำรองบ่ปู่
ฟันล่าง20นั่นล่ะ
ครับ
สองคู่นี่เป็นบนนี่07กับ63นี่ขันมา
ครับเอาพี่น้อง FC ลาปู่แล้วนะครับเนาะให้โชคให้มันกันทุกผู้ทุกคนครับถ้าโชคถ้ามันนะครับ จังค่อย สิมาตามให้อีกนะครับแล้วก็พี่น้องเฮาก็ จะได้ร่วมทำบุญนำนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า
คันมีเวลาคันว่าปู่ไปจอดกับมาเอาโลกก็ได้จะจอเขามา
ครับครับปู่บุญกฐินได้เอาบ่ปีนี้
เอาตัว
เด้วันที่ไหนครับ
เด็ก จำบ่ทันได้ว่าเพิ่นว่ามันที่27นี่จังไดเนี่ยจำตัวว่า
27เดือนเฮานี่เนาะ
มันกฐินมาจากกรุงเทพไหม
เพราะว่า โอ้กฐินมาจากกรุงเทพติปู่
กฐินเงินแสนเพิ่น กฐินเงินแสน
พี่น้อง FC เนี่ยลาพี่ลาน้องเฮาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าปู่ให้เรียบร้อยแล้วก็แคปหน้าจอ ครับให้โชคให้หมานเด้อพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับ